สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะมื้อนี้เฮากับสิพา ขึ้นรถบัสนะคะ ขึ้นรถบัสไปทำธุระธุรังเนาะ เฮาก็สิไปหมู่บ้านถัดไปใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เฮาก็เหลืออีกแปดนาทีนะคะ รอรถบัสอีกแปดนาที แนมทางทางนี้นะ ก็สิไปลงมิลตันนะคะ มิลตันก็สิไปทำธุระแถวนั้นเนาะ เดี๋ยวรอรถบัสต่อเลยค่ะเนาะ เราก็จะลงเอ่อเอ่อป้ายหน้านะคะ เราก็จะลงป้ายหน้าทางนู้นนะคะ เราก็เริ่มกดกิ่งตรงนี้นะ กิ่งนะ เดี๋ยวลง ข้างนอกนะ จอดตรงนี้นะคะนี่จอดตรงนี้ห้องน้ำ นี่ก็เป็นนาเทสโนะ Thank you เนาะเขาก็สิย่างออกจากลงรถบัสแล้วนะคะ รถบัสก็จะไปทางนี้ เขาสิขึ้นสะพานไปทางนี้นะคะ เราจะข้ามสะพาน ข้ามสะพานสูงๆนี้ไปนะคะ เราจะไปอะไรนั้น ตามมาเลยนะคะ สะพานสูงสุดเลย ทางนี้ก็สำหรับจักรยานนะคะมันสิสวนกันบ่ได้นะคะมันต่ำกันเนาะ ตะกี้นุชอันยากมากซุมื้อได้ไหนขึ้นสะพานซุมื้อนะคะ ทางมาทำมาหากินเนาะตะกี้เนาะ <laughs> ขึ้นสะพานนะคะ สะพานนะพี่น้องเอ้ยซันซันข่อยเมื่อยขึ้นยามใดขาลาก
น่ะ ทางอยู่อัน มิลตันนะคะ ขี่จักรยานขึ้นไปนะหอบขึ้นเลยมันสูง ก็บัดลงมาเนี่ยม้วนคักบัดลงมันสั้นนะ เออทางนี้ตะกี้เขาเฮ็ดอันนั้น ประถมที่แล้วตอนนี้ ไม่ได้มาโดน น่ะ ทางสั้นคัก
วันนี้เขาก็จะลงลงสะพานนะคะ เขาก็ยางลงมาลงจากสะพานแล้วนะคะ ไม่ได้มาทางนี้โดนเป็นปีแล้วเด้ เพราะว่าหยังเพราะว่าโควิดเนาะ เขาก็ปิดนะคะออฟฟิศแถวนี้เขาก็ปิดไป ทำงานที่บ้านนะคะ แต่มื้อนี้พิเศษเราก็สิมาธุระนะคะ มาทำธุระทางนี้ก็เลยแวะมาทางนี้ มันก็สิแวะมาหา เอ่อ ที่นุชมาทำงานตะกี้นะคะ เออพี่น้องต้นผักเสียนนี่เนี่ยน้ำผัก ผักเสียนเต็มเลยนะคะ แต่ว่าแถวนี้จะบ่เก็บนะคะ เพราะว่าหมาเหี่ยวใส่ ผักเสียนโป้งเต็มเลย เดินไปเรื่อยๆนะคะแถวนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะ ออฟฟิศคนทำงานเนาะ เขาก็สิมาหาแซมไทยฟู้ดนะคะ มาหาแซมไทยฟู้ด เลยพี่น้องต้นผักเสียน เขียวๆข้างทางนะคะ มาเหี่ยวใส่เบิดแล้วเนาะนี่บ่เก็บเด้อนี่ ตะกี้กับพี่อ้อยมาเก็บแถวนี้แหละ มันไม่ได้ปงหลายนะคะ เขาจะไปเซอร์ไพรส์ยายอ้อยนะ เขาก็อยู่ข้ามสะพานเอ้ยขับสะพานมาสั่น ข้ามถนนไปนะคะ ข้ามถนนไปหา พี่อ้อยนะคะ ข้ามทางกันรถสิต่ำไป แซมไทยฟู้ดตะกี้รู้กับไม่เห็ดพาดทางเนี่ยนะ แซมไทยฟู้ดนะคะ สงสัยเราจะมีลูกค้า ไปมาเซอร์ไพรส์แล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ แต่ว่าแอบถ่ายแล้วนะคะมือนี้
เจ้า ไปจังใดมาจังใด
ข้ามสะพานมานี่แหละ ลงรถมาหันคือเป็นอากาศแนวนี่มังหันว่ามันฝนจะตกนะ มื้อนี้นะคะเริ่มเลยเขาก็สิมาสวัสดีพี่อ้อยนะคะว่าเห็นเราโดดเป็นปีแล้วเนี่ยพี่อ้อยนะคะ
สองปีเข้าแล้วแม่
จะสองปีแล้วเนาะ
เออ
ตะกี้เนาะก็เฮ็ดงานนี่แหละบัดนี้มันปิดโควิดเนาะ เราก็บ่ได้ขายของคือเก่านุชมาทางนี้นุชก็เลยมาอั่นมาแวะเยี่ยมเราซื่อๆนะคะ จากเคยขายดับขายดีบางรถบางลา บ่ค่อยมีหยัง ว่างเปล่านะคะว่าสิมาชวนเราไปเก็บผักเสียนที่จริงนะ <laughs> พี่อ้อยสบายดีบ่
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ตามที่เห็นนี่แหละที่
คนอยู่ก็สู้ต่อสู้ต่อไป
นั่นมา หันแล้วยังมาแวะมาหาเล่านิดนึงคิดฮอดเล่านะคะกสิย่างขึ้นไปพุ่นละ ข้ามสะพานหมังเก่านะคะ เฮาก็อืมไปหาพี่อ้อยเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มีลูกค้าหลายเนาะเฮาเสียนุชก็บ่ได้มาเฮ็ดงานนะคะมื้อนี้ ปิดเป็นปีแล้วนะคะนุช <laughs> ก็เห็นใจพี่อ้อยอยู่นะคะเราก็ มันมีลูกค้าเนาะลูกค้าก็ห่างๆหาหกคน ผู้เทื่อน่ะเป็นร้อยพุ่นเด้อลูกค้า เฮ็ดก็บ่ทันอาหารนะคะ ก็ให้พี่อ้อยสู้ๆนะคะ ยิงนุชก็สิสู้ๆกันย่างขึ้นสะพาน <laughs> ว่าข่อยเมื่อยหันใจก็บ่ทัน ว่ามันเมื่อยอย่างนี้เมื่อยย่างขึ้นสะพานวันนึงหั่น มันนี่จะขึ้นอีกแล้วนะคะสะพาน ย่างมาหาพี่อ้อยเอาของมาให้แล้วนะคะ ของมาให้แล้ว มานี่ก็สิย่างกลับไปทางเทสโก้นะคะ ก็ขี่ไว้แทนนะ ขี่ยางไว้เลยนะ <laughs> บางนึงหันนะคะไปหาพี่อ้อยมาแล้วนะคะ คุยกับเราตั้งตั้งโดนนะคะว่ามันสองชั่วโมงพุ่นละไม่ได้พอเราโดนนะคะ นี่ยิงนุชกับมาถ่านรถบัสที่นี่นะคะ อีกประมาณสิบนาทีรถบัสก็จะมานะคะ เราที่ย่างค่ะไปเทสโก้อยู่ว่าสั่นเทสโก้อยู่ข้างหลังนะคะ แต่ว่าย่างมาทันรถนะคะมื่อนี้ยิงนุชนั่งรถบัสมาผู้เดียวนะคะ ก็สิรอรถบัสแป๊บหนึ่งเนาะค่ะสิบนาที ว่างหันขึ้นสะพานเมื่อยเมื่อยลงสะพานใครแน่ ลงสะพานมาว่างหันนะคะ แล้วก็นั่งอยู่อันป้ายรถบัสนะคะป้ายรถเมล์นะคะ คนก็เลี้ยวมองข่อยว่าข่อยจะว่าข่อยทุกว่าโทรศัพท์กับไผเนาะ เมื่อเช้านี้มาพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวข่อยก็รัดกุมมาอย่างดีนะคะ มัดผมมัดเผามาบ่ให้มันลมพัดนะคะแล้วก็ใส่อ่ำ เสื้อคอแบบ รัดกุมมากแล้วก็เอ่อเอาผ้าพันคอพันพร้อมได้ว่าธรรมดาแล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตแบบตัวบักใหญ่นึงนะคะ แล้ววันนี้ อันขึ้นรถบัสลงรถบัสมาฮ้อนฮ้อนได้บ่เนี่ยขึ้นสะพานตอนขึ้นสะพานน่ะเหียแตกได้แก้เสื้อออกนะคะ ซะไปฮอดพี่อ้อยแล้วหัวขวนมาซั่น มาจังได้ว่าซั่นแล้วมา ไปเซอร์ไพรส์แล้วนะคะ มาเห็นแล้วปีกลัวเลยนะ อันนี้เออเหลือสิบนาทีว่าซั่นนาฬิกามา ว่ารถบัสมา หารถบัสนะคะ แต่ว่าใกล้จะมาแล้วว่าซั่นเตรียมตัวกันนะ รถบัสนะคะ ถ้าก็รอรถบัสอยู่นี่นี่ตัวรถบัสของเรานะคะ รถบัสของเราก็มาแล้วนะคะ รถบัสของเขาก็มาแล้ว เบอร์เก้านะคะ เบอร์เก้าของเราก็มาแล้วแล่นน้ำรถกันเด้อแล้วบ่ถาข่อยได้รถน่ะ Hello Water beat please. เดี๋ยวนั่งเครื่องนะบัดนี้ ขึ้นข้างบนนะคะ หาหมองนั่ง <laughs> พูดนะคะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยค่ะลงรถบัสแล้วนะคะ ลงรถบัสมาแล้วมันก็เย็นนี่เก่านะคะ เป็นยังก็เย็นแต่หมู่บ้านนี่แท้ฮะ หมู่บ้านที่อัน รถไปว่างค่ะฮ้อนฮ้อนนะคะแดดดีค่ะ เดี๋ยวนะเขียนมือกัน อยู่ของนั่นนะคะ เล็กน้อยว่าซื้อขนมมากินได้อคุณแม่ว่าสัน ขนมอยู่บ้านนู้นนะคะซื้อหลายไปเลยเด้มันหาซอกกินนะคะเด็กน้อย กินแล้วก็อ้วนได้บ่เนี่ย นี่นุชก็เลยอ่ำ เอาไข่เมย ก็เลยเลือกที่จะบ่ซื้อหลายนะคะ ซื้อทีละน้อยแล้วเสี่ยงไว้เสี่ยงแล้วเด็กน้อยก็หาคือเก่านะคะ ขนมกับเด็กน้อยมันคู่กันเนาะ มันก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ทางเข้าบ้านข่อยว่ามันทางป่าอ้อยพี่น้องน้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนยังนุชเมื่อยหลายนะคะเฮียแตกเฮียแตนเนาะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะวันนี้พาเลาะนะคะ ขอลาไปก่อนนะพี่น้องค่ะเมื่อยไปหากินน้ำก่อนสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย